สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ราคา Bitcoin กันนะฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ย Bitcoin พุ่งค่อนข้างแรงทีเดียวหลังจากที่มีการประกาศตัวเลข CPI ที่ออกมาเป็นไปตามที่คาดก็คือตลาดคาดว่าจะออกมาที่ 3.4% ซึ่งก็เป็นการปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนครับที่ออกมา 3.5% คราวนี้ทำไมข่าวนี้ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยปรับตัวมาได้ค่อนข้างแรงแล้วก็ตลาดคริปโตในภาพรวมเนี่ยคือบวกแรงกันทั้งหมดเลยนะก็ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวเนี่ยมาค่อนข้าง จะหนาหูนะครับว่าเฟดเนี่ยมองว่า เงินเฟ้อเนี่ยมันแทบจะไม่ลดลงเลยนะแล้วก็มันมีกระแสข่าวลือเล็กๆด้วยว่าเผลอๆอาจจะต้องมาขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งซะด้วยซ้ำไปจากเดิมที่ปีนี้เนี่ยจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วแล้วก็จะเป็นปีแห่งการที่แบบจะเริ่มทยอยลดดอกเบี้ยแต่ว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยก็ยังไม่ต่ำกว่า 2% ตามที่เป้าหมายของเฟดนะที่ได้วางไว้นะพอ มีการประกาศ CPI หรือว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับที่ ก็ลดลงแม้ว่านะจะลดลงเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็มันเป็นข่าวดีอยู่เหมือนกันที่ทำให้ตลาดนี้ก็เรียกว่า price in ไปพอสมควรทีเดียวนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาดูกราฟเทคนิคกันนะว่าแล้วการที่ราคาตอบสนองแบบนี้เนี่ย จะมีแนวโน้มไปยังไงก็ก่อนอื่นเลยนะก็ขอดูในภาพใหญ่ของ Bitcoin ก่อนละกันนะก็คือตั้งแต่หลังจากที่นะครับสร้างจุดสูงสุดใหม่นะครับที่ วันที่13มีนาคมนะครับก็ทรงเนี่ย ประมาณเนี่ยนะกี่เดือนนะประมาณ2เดือน2เดือนแล้วนะที่ Bitcoin เนี่ยเป็น sideway down นะครับที่ทำเป็น sideway down ชัดเจนนะก็คือมันไม่ได้เป็นขาลงนะครับแต่ว่าลักษณะเป็น sideway down คือเรียกว่าค่อยๆถลายลงอะอย่างเงี้ยครับนะฮะคือมันตลอดทางเนี่ยมันจะมีความหวังว่ามันจะฟื้นอะไรเงี้ยครับก็แต่ว่า ตั้งแต่จุดสูงสุดตรง 74,000 แล้วกันนะครับราคา Bitcoin เนี่ยคือเขาแทบจะไม่มีการทำ high ใหม่เลยครับตรงนี้ไหมครับก็ ไม่พอมันไม่ทำ high ใหม่แล้วก็ทำ low แบบนี้เขาคือแนวโน้มเนี่ยก็คือจะกลายเป็นขาลงเป็นขาลงแบบ sideway down คือลงแบบ ถลายลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับคราวนี้ <coughs> ถ้า Bitcoin เนี่ยจะมีการพลิกตัวกลับและการกลับมาเป็นขาขึ้นได้อีกรอบเนี่ย จำเป็นที่จะต้องผ่านตรงเบรกตรงที่เป็นเส้น channel แบบ sideway down ตรงนี้ออกไปนะครับ <coughs> เริ่มจากค่อยๆทยอยทำจุดสูงสุดใหม่ก่อนนะตอนนี้ก็ เริ่มจะได้แล้วนะครับที่แถวประมาณ 64,500 ตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกด่านนึงเนี่ยก็ตรงจะเป็นตรงประมาณ 67,000 นะครับก็จะเป็นแถวตรงเส้น trend line ตรงนี้พอดีนะก็คือ ถ้า Bitcoin ยังแรงต่อเนื่องนะครับ และสามารถผ่านตัว channel ตรงนี้ออกไปได้เนี่ย และยืนได้ต่อเนื่องนะครับ อาจจะมี retest หนึ่งรอบแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ย มันจะเป็นการยืนยันนะครับว่า Bitcoin จะ กลับทิศทางแล้วจากที่เป็น <coughs> ขอไปนะครับ จากที่เป็นแบบ sideway down เนี่ยก็จะกลับเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะ ก็ถ้าเราดูจาก wave นะที่เราเคยดูกันไปแล้วนะก็ตอนนี้เรามันเป็น wave 4แล้วนะครับ wave ที่ 4 ก็จะเป็นการ พักตัวนะฮะในช่วงที่ ภาวะราคาที่มันเป็นแบบตลาด bullish แบบนี้เนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับที่ wave 4เนี่ยมันจะไม่ใช่การลงแบบซิกแซกก็คือมันไม่ได้การลงแบบปรับฐานแรงอะไรแต่ว่ามันเป็นการลงแบบเหมือนค่อยๆ sideway down ลงไปแบบนี้มันก็พอจะเป็นไปได้เหมือนกันนั่นคือครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าปรับตัวขึ้นได้เนี่ยน่าจะเป็นการ ทำเป็น wave 5ขึ้นไป นะครับ ก็น่าจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดมีการทำ wave 5เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะขึ้นไปถึงแนว 160.8 ก็คือประมาณ 85,000แถวๆนี้ถ้าเราดูภาพใหญ่แล้วกันนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ทาง Bitcoin เนี่ยเขากำลังทำทรงที่เป็นแบบ pattern อย่าง เป็น bullish flag นะครับอย่างเงี้ยครับ เป็นธงสองธงสองธงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ โดยที่ทรงของ bullish flag เนี่ยครับ เราจะวัดตรงนี้ครับ เราวัดจาก ที่เป็นด้ามธงแล้วกันนะครับ จากจุดต่ำสุดอย่างนี้นะครับ ก็ไปถึงจุดสูงสุดนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เอา ตรงระดับของด้ามธงตรงนี้ครับ มาใช้กับมาวัดต่อนะครับ มาวัดต่อ นะแล้วก็มันก็จะมาตรงนี้ ประมาณ 35,000 ตรงไหนครับ นี่ครับ เอาให้มันเป็นความยาวเดียวกันนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเกิดเรามีการใช้สูตรตรงนี้ครับที่เป็นทรงของ bullish flag ตรงนี้นะครับ วัดเป้าแล้วเนี่ย Bitcoin น่าจะมี upside อีกประมาณ 50% แล้วก็จะเป้าหมายอยู่ที่ประมาณแสนกว่าดอลลาร์นะครับแสนกว่าดอลลาร์ตรงนี้นะครับ นะจากทรงที่เป็น bullish flag นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับ กับถ้าเกิดเรามีการใช้แนวต้านของ Fibonacci นะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมวัดอย่างนี้นะ แล้วก็ลากไปตรงนี้นะ ก็ มันเป็นระดับเป้าหมายที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ก็เลยมองว่า ขาขึ้นในอีกรอบจากนี้ครับ เป็นไปได้เหมือนกันนะว่า เป้าหมายของ Bitcoin อยู่ที่ประมาณแสนดอลลาร์ต้นๆนะครับ ก็จาก pattern ที่ว่ามานี้ ก็คิดว่าการปรับฐานเนี่ยมันก็น่าจะใกล้จบแล้วแหละ นะครับ ถึงแม้ว่า ปัจจัยบวกอาจจะยังไม่ชัดเจนนะ เพราะว่าถ้าจะให้มันบวกไปชัดเจนเนี่ย ดอกเบี้ยของสหรัฐหรือ Fed Fund Rate เนี่ยมันน่าจะต้องปรับลดได้แล้ว แล้วก็ตรงนั้นมันจะเป็นปัจจัยบวกสำคัญนะครับ ที่ทำให้ราคาสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยมันปรับตัวขึ้น แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่า ราคาที่มันขึ้นมามันอาจจะ price in ไปล่วงหน้าแหละนะว่าสุดท้ายก็ต้อง อาจจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ก็ได้นะครับก็ต้องมาติดตามดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐกันต่อไปนะเพราะว่าตัวเลข non farm payroll รอบล่าสุดเนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยสู้ดีนะก็ต้องติดตามดูนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันจะออกมาแถวชะลอตัวหรือเปล่าถ้าเกิดมีการชะลอตัวเนี่ย Bitcoin เนี่ยเขาก็ จะสามารถที่จะ ปรับตัวขึ้นได้นะครับเราไปดูภาพสั้นของ Bitcoin กันนะครับถ้าเป็นภาพสั้นของ Bitcoin เนี่ยก็หลังจากที่มีการเบรกขากดตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นการทำ new high ครั้งแรกนะครั้งแรกเพราะว่า ตรงแนวต้านตรงนี้ครับตรง 63,400 ตรงนี้เนี่ยก็ผ่านมาแล้วนะครับผ่านมาได้แล้วอันนี้เป็นต้านที่1นะต้านที่2ก็ผ่านมาแล้วที่ตรง 64,600 ตรงนี้นะก็ผ่านมาแล้วนะครับถ้าเกิดหลังจากนี้ไปเนี่ย Bitcoin มีการย่อตัวลงนะครับย่อสวยๆเลยนะก็เอาสักตรงนี้ก็น่าจะดีนะตรง 64,600 ไป3ตรงนี้ก็จะเป็นด่านแรกแล้วก็ด่าน2ก็อาจอยู่แถวๆนี้นะครับ ประมาณ 63,000ก็อาจจะมีการ retrace ลงมานะครับแต่ว่าก็ไม่ทำ low ใหม่แล้วก็ ไม่ทำ low ใหม่นะครับแล้วก็ยัง ยืนเหนือเส้นที่เป็น trend line ที่เบรกออกมาได้ตรงนี้เนี่ยก็จะ ในภาพในเดือนเนี่ยเรามาลุ้นกันนะว่าอาจจะกลับไปสัก 70,000 หรือ 73,000 อะไรตรงนี้ได้ไหมนะ ก็อาจจะเคลื่อนไหวแบบเป็น sideway up นะคือยังไม่ได้บอกว่าจะแบบbullish อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าปัจจัยยังไม่ชัด แต่ก็น่าจะ เห็นภาพของการฟื้นตัวที่มีโอกาสเกิดขึ้นแล้วนะเพื่อจะหนีพูดง่ายๆว่าเราก็จะหนีออกจากทรงของการเป็น sideway down มาครับมาเป็น sideway up แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงการเริ่มต้นเก็บของแบบจริงจังนะเพราะว่าเดี๋ยวบทเข้าไปแบบไม่เราตามไม่ทันนะ ช่วงเวลาที่อาจจะขึ้นแบบจริงจังผมก็มองว่าเป็นตั้งแต่อาจจะแบบกรกฎาไปต้นไปเนี่ยมันเริ่มเข้า Q3 แล้วก็เป็น timing ที่ดีของเวลาที่ ตลาดทุนส่วนใหญ่ก็มักจะขึ้นหลัง Q2 แล้วก็หลังเกิด halving ในระยะหนึ่งก็เป็นสถิติเดิมของ Bitcoin นะที่เขาก็จะขึ้นได้แล้วก็ถึงตอนนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่นโยบายของเฟดเนี่ยน่าจะชัดเจนแล้วว่าน่าจะมีการผ่อนคลายลงนะ อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มของ Bitcoin เดี๋ยวเราไปดู altcoin อื่นๆบ้างนะฮะ ไปดูเหรียญ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจอย่าง Sentry นะหรือว่าเป็น GuildFi เดิมนะฮะก็ตอนนี้ก็คือ rebrand เหรียญใหม่นะครับแล้วก็เข้า list ใน Exchange ใหญ่ๆเนี่ยเกือบทั่วหน้าแล้วนะฮะก็ ถ้าเราดูประวัติเก่านะตั้งแต่เป็น GuildFi เนี่ยก็คือราคาเนี่ยมันพ้น low แล้วตรงนี้คือ นี่คือ low ของเขานะครับ เนี่ยตรง low ตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ตอนนี้คือทะลุเส้นขากดขึ้นมานะขึ้นแรงมากเพราะว่ามีการประกาศแบบ Roadmap ธุรกิจว่ามี product อะไรอย่างชัดเจนในเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็เป็นการย่อลงมาแต่ว่าก็ถือว่าแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสจะไปต่อได้นะครับสำหรับตัวนี้นี่ก็แนะนำว่าสามารถจะดูกันยาวๆได้เลยนะเพราะว่า มันอาจจะเป็นเพิ่งจะเป็นต้นทางก็ได้นะก็ดูไว้แล้วกันนะว่าไม่ทำโลใหม่นะก็คือลองดูตรงแนวรับตรงแถวตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับ 0.03700 ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมองมาแล้วก็อยู่แถวนี้แหละก็อาจจะเป็นการแบบย่อลงมาแล้วพร้อมที่จะไปต่อได้แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่น่าจับตานะครับในช่วง ของ cycle รอบนี้นะด้วยการที่ปรับตัวเองมาเป็น entertainment นะครับไม่ได้มีแค่เกมแล้ว แล้วก็มีทั้งเรื่องของมี SocialFi ด้วยนะครับ แล้วก็มีNFT อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวติดตามดูว่าโปรเจกต์จะเป็นยังไงต่อไปแล้วกันนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะที่มาแรงทีเดียวก็คือเหรียญทอนนะครับ ก็เป็นโทเค็นของ chain ของ Tron นะครับ ก็คือ Telegram นั่นแหละนะครับ แนวโน้มเนี่ยโอ้เป็นขา ก็ยังเป็นขาขึ้นนี่ค่อนข้างจะชัดนะเดี๋ยวปรับเป็น1วันให้เห็นภาพใหญ่นะครับ ตรงนี้ครับ ค่อนข้างชัดมากนะตั้งแต่ที่แบบเริ่มเทรดอะไรเงี้ยคือ ตั้งแต่เข้ามีนาคมเนี่ยคือเขาก็แรงมาตลอดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ถ้าเรานับ wave นะ ลงมาใช่ไหมโอเคก็แนว 50% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็น wave ที่1ขึ้น1ลง2เรียบร้อยแล้วทีเนี้ย มีโอกาสสูงนะครับที่ทอนเนี่ยจะเป็นแบบ wave 3นะครับนี่ก็ลงมาได้พอดีแล้วก็ถ้าเกิดเบรกตรงนี้ไปได้นะครับ เบรกตรงเนี่ย 7.65 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น wave 3 wave 3ก็เป้าตั้งแต่เนี่ยครับ 9.61 12.71 อะไรเงี้ยนะครับก็มีโอกาสจะเป็นไปได้สูงมากตอนนี้ก็มีเรียกว่าเป็นเหรียญที่เรียกว่าอยู่ใน chain ที่กำลังเติบโตทีเดียวนะก็ให้จับตาไว้นะครับสำหรับ เหรียญ ของทอนนะครับ อีกตัวนึงนะก็อันนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะครับอย่าง FTM นะหรือว่า Fantom ล่าสุดนี่ ก็บวกไปประมาณ 20% เอาไหนดี นี่แล้วกันนะครับ ก็สำหรับFantom นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะ มีการติดแนวต้านนิดหน่อยนะครับ โอเคลงมานะครับ ลงมาเส้น trend line ได้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับแล้วก็โอ้นี่คือบุกแรง 20% นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านแล้วก็อาจจะลงมานิดนึง นะครับ ทำ cup and handle แล้วก็ ไปต่อนะครับ ติดแนวต้านตรง 0.7706 ตรงนี้ผ่านไปได้ก็ 0.8791 ตรงนี้นะครับ ก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกนะสำหรับ Fantom นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ อยากจะให้จับตากันไว้นะ ทั้งในเชิงพื้นฐานนะครับ แล้วก็ในเชิงของเทคนิค ต่อไปเรามาดูพวก thematic กันบ้างนะ ก็สำหรับธีมที่เป็น RWA นะตอนนี้ก็ต้องยกให้กับ Ondo นะ ก็ยังเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะแข็งอยู่นะ คือมันอาจจะยังไม่ได้ไปไกลมากนะ แต่ว่า ตลาดลงคือเขาก็ไม่ได้ลงมากนะ สังเกตไหมครับ สังเกตไหมก็คือก็ยังประคองตัวอยู่ได้ แล้วก็มีแท่งเขียวขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็น่าจะรอที่จะ เนี่ย อาจจะเบรกแบบเบาๆนิดๆอะไรเงี้ยนะครับ สำหรับ Ondo ก็ Ondo เนี่ยจริงๆแล้ว สามารถที่จะ ลงทุนได้ยาวๆนะครับ ไม่ต้องดูกราฟมากก็ได้เลย เพราะว่ากระแส RWA เนี่ยผมว่ายังไงก็มายังไงก็มานะครับ แล้ว Ondo ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ RWA แล้ว นี่ก็อาจจะแบบจ่อเบรกแล้วกันนะ อีกนิดนึงนะ ถ้าเกิดทะลุตรงนี้ไปได้นะผมว่าก็ กลับไป test ตรง high เดิมก็อาจจะกลับเป็น1ดอลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนวรับก็อาจจะดูตรงนี้ไว้นะฮะที่ 0.6928 อ๋อนี่ครับ ตรงแถวนี้นะครับ ดูไว้ได้นะครับ Ondo ก็ทรงยังโอเคอยู่นะครับ ต่อไปมาดูสายที่เป็นทางด้าน AI กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเนียนะครับ เป็นเหรียญ Layer 1 นะครับแต่ว่าไปเกี่ยวข้องกับ AI นะครับ ก็เลยดูว่าเป็นเหรียญ Layer 1 ที่แบบค่อนข้างแข็งมากนะครับ และล่าสุดนี้ก็อันนี้ผมว่าน่าจะเบรกจริงก็หลังจากที่มีการเบรกหลอกมา 2 รอบนะฮะคราวนี้ก็ ทะลุตรงเนี่ยที่เป็นทรง Head and Shoulder Inverse Head and Shoulder ไปได้แล้วนะครับ เขียวก็ไปแบบนี้นะทรงสวยมากๆเลยนะครับ เป้าต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นแนวรับแล้วนะฮะตรงประมาณ 7 ประมาณ 8 ดอลเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นแนวรับระยะสั้นนะครับ จุดมุ่งหมายก็คือขึ้นไปที่ 9 ดอลนะครับ แล้วก็น่าจะทำ high ใหม่นะฮะก็ประมาณ 12 ดอลตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูว่านี่อันนี้ wave 1 2 ขึ้น 3 ลง 4 นะแล้วก็ จะต้องขึ้น 5 นะ ก็เป้าหมายอยู่ตรง 12 ดอลตรงนี้นะครับ เนี่ยก็กระแสเรื่อง AI นะก็ยังสามารถที่จะผลักดันต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีก AI ตัวนึงที่เพิ่งค้นเจอนะฮะก็อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะเรื่อง อาแฮมเอ้ยไม่ใช่อาแคมนะก็อันนี้เป็นคือเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลใน on-chain นะครับ โดยใช้ตัว AI นะครับ ทรงก็โอเคอยู่นะครับ ดูจากภาพใหญ่นะ อันนี้ก็ wave 1เขาสูงมากนะครับ wave 1ลง2นะครับ แล้วก็นี่กำลังขึ้น3นะครับ ARKM นะครับเนี่ยกำลังเดินทางสู่เวฟ3นะครับที่ตรง 5.7342 ตรงนี้ก็ upside ยังมีได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็อยู่ในกระแสของ AI ด้วย ถ้าลงมาเนี่ยก็แนวรับตรงเส้นตรงนี้นะครับ หรือเส้น EMA 100 ผมว่าน่าจะเป็นจุดรับที่ดีได้นะครับ ก็เป็น1เหรียญนะครับที่ต้องเก็บไว้ใน list เลยนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นสาย AI อย่าง ARKM ตรงนี้นะครับก็สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเหรียญ สาย AI อันหนึ่งที่สาย AI อันหนึ่งนะครับที่ เรียกว่าเป็นดาวเด่นเลยนะครับก็คือ Render นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ทรงเวฟ3ชัดเจนนะครับแนวโน้มแบบยังขาขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ก็ ดูแล้วอันนี้เวฟ3นะครับถ้าหรืออาจจะเป็น1หรืออาจจะเป็น1ใหญ่ก็ได้1 2 2ขึ้น3ตรงนี้หรือว่านี้จะเป็น1 2 3 4แล้วก็ขึ้น5นะครับแนวโน้มก็ยังไงก็ยังไปขาขึ้นครับเป้าหมายก็ไฮเดิมตรง 13.90 แล้วก็ต่อไปถึง 18.679 ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ยังไงก็น่าจะเก็บไว้ในพอร์ตยาวๆนะสำหรับโปรเจกต์ Render นะครับ โอเคครับก็ ถ้าเราดูภาพใหญ่ของ Bitcoin นะครับ ภาพใหญ่เนี่ยก็ยังไปขาขึ้นอยู่นะไปช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่เขาได้พักบ้างนะครับได้พักบ้างนะก็ใครที่ มีการดู pattern นะครับ pattern ในภาพใหญ่นะก็อาจจะเคยเห็นในแชร์กันในเน็ตนะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นเนี่ยครับก็ทำไอ้ตรงหูถ้วยก็อาจจะไม่ได้ลงลึกมากแล้วนะก็อาจจะลงมาเท่านี้นะผมก็ยังมองว่าเป็นไปได้สูงนะครับที่ตรงแถว 56,000 ดอลลาร์เนี่ย น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของการ ลงมาพักฐานในรอบล่าสุดเนี่ยระยะสั้นตรงนี้นะครับน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะฮะแล้วก็ตรง มันจะมีข้อมูล on-chain อีกอันหนึ่งนะครับก็คือแถวๆระดับ 59,300 ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นต้นทุนของนักเทรดระยะสั้นนะก็ หลังจากที่ลงมาตรงนี้แล้วฉลับลงไปนิดนึงนะ สามารถยืนได้แล้วคิดว่า น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะ รับได้ค่อนข้างดีหลังจากนี้ไปนะครับ น่าจะมองถึงการค่อยๆฟื้นตัวแหละนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับก็ยังคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมนะครับในการที่จะทยอยสะสมนะเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายระยะไกลกว่านี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะก็ถ้าชอบนะครับรบกวนกด Subscribe นะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนเลยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิเคราะห์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ